สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้นะคะ พี่กุ๊กเกมจะมาอ่านมานาประจำวันให้นะคะ ในวันที่ 29 พฤษภาคมนะคะ พศ 2564 นะคะ ในหัวข้อเขตความตาย ใน 2 ซามูเอลบทที่ 11 ข้อ 1-6 และบทที่ 12 แล้วก็ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 15 ค่ะ จะยกมาแค่ข้อ 1 นะคะ ก็คือ แต่ดาวิดประทับที่กรุงเยรูซาเล็ม เนื้อหาในเรื่องมีอยู่ว่า ในปี 2019 นักปีนเขาคนหนึ่งมองดูดวงอาทิตย์ตกเป็นครั้งสุดท้ายจากยอดเขาเอเวอเรสต์ เขารอดจากการปีนเขาที่อันตรายแต่ความสูงบีบรัดหัวใจของเขา และเขาเสียชีวิตระหว่างการเดินลง ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์คนหนึ่งเตือนนักปีนเขาไม่ให้คิดว่าการเดินทางจบลงที่ยอดเขา พวกเขาต้องเดินทั้งขึ้นและลงด้วยความว่องไวโดยไม่ลืมว่าพวกเขาอยู่ในเขตอันตราย ดาวิดเอาชีวิตรอดจากการปีนขึ้นสู่จุดสูงสุดที่แสนอันตรายท่านฆ่าสิงโตและหมีสังหารโกลิอัท หลบพ้นหอกของซาอูลและศัตรูที่ไล่ล่า และเอาชนะคนฟิลิสเตียและอัมโมจนได้เป็นกษัตริย์แห่งขุนเขา แต่ดาวิดลืมว่าตัวเองอยู่ในเขตความตายจุดสูงสุดในความสำเร็จของท่านเมื่อพระเจ้าทรงประทานชัยชนะแก่ดาวิดไม่ว่าจะเป็นการรบณที่ใดๆใน2ซามูเอลบทที่ 8 ข้อ 6 ค่ะ ท่านทำการล่วงประเวณีและฆาตกรรม <coughs> ความผิดพลาดแรกเริ่มของท่านคือท่านอ้อยอิ่งอยู่บนยอดเขา เมื่อกองทัพของท่านออกรบครั้งใหม่ท่านประทับที่กรุงเยรูซาเล็ม 2 ซามูเอลบทที่ 11 ข้อ 1 ดาวิดผู้เคยอาสาไปสู้รบกับโกลิอัทตอนนี้กลับพักผ่อนและกลับผ่อนคลายอยู่ในเกียรติยศแห่งชัยชนะ เป็นเรื่องยากที่จะลืมตัว เมื่อทุกคนรวมถึงพระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนพิเศษ ขอโทษนะคะอีกรอบ เป็นเรื่องยากที่จะไม่ลืมตัวเมื่อทุกคนรวมถึงพระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนพิเศษ แต่เราต้องไม่ลืมตัว เมื่อเราประสบความสำเร็จ เราเฉลิมฉลองและต้อนรับคำกล่าวยินดีได้ตามสมควร แต่เราต้องดำเนินต่อไป เราอยู่ในเขตความตาย จงลงจากยอดเขาและรับใช้ผู้อื่นที่อยู่ด้านล่าง ทูลขอให้พระเจ้าปกป้องจิตใจและย่างเท้าของคุณ เอเมน ในส่วนของการใคร่ครวญนะคะ มีอยู่ว่า คุณกำลังปีนขึ้นเขาหรือใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้ว คุณจะหลีกเลี่ยงหลุมพรางที่มาพร้อมกับความสำเร็จได้อย่างไร จริงๆความสำเร็จก็มีความล่อลวงซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ ให้เราติดสนิทกับพระเจ้าเพื่อเราจะปลอดภัยแล้วก็เราจะรู้เท่าทันสิ่งอันตรายพวกนั้นนะคะ แล้วก็ให้เราไวในเรื่องของบาป โดยการอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานนะคะ ติดสนิทกับพระเจ้า เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ในหนังสือเขียนไว้ว่า พระบิดาขอทรงประทานความสำเร็จและปกป้องข้าพระองค์จากความสำเร็จที่มากเกินไป เอเมน ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ